คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเนาะช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับนะใครรับชมคลิปนี้อยู่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับมาวันนี้ค่ำคืนแห่งค็อกเทลนะครับผมเออผู้สาวกินเหล้านะครับ ก็ซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมแบบนี้ผมชอบซื้อฟีเจอร์นะครับไป bet สิบแล้วกันนะครับเนาะเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนะไป อ่ะโอเคมาดูกันเลยนะครับสำหรับสิบหมุนนะทุกคน โอ้โหเอาเรื่องว่ะ อ่ะโอเคได้อยู่นะครับนะโจ๊ะโจ๊ะกันเลยทีเดียวนะครับ ผมบอกแล้วนะครับนะค็อกเทลลูกรักนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะวัยรุ่นหน้ามาสี่ร้อยสามสิบสองนะครับ เอาเรื่องนะครับนะเออ อ่ะโอเค อ่ะขออนุญาตกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะทุกคน เจ็ดร้อยยี่สิบสี่นะครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบ อ่ะโอเค หมุนสุดท้ายนะครับมาสวยๆหน่อยได้ไหมมาสวยๆหน่อยได้ไหม อ่ะโอเค โอ้โหพอได้อยู่นะ อ่ะโอเคนะครับผมจบกันที่สองร้อยแปดสิบสี่นะครับ อ่ะโอเคหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับทุกคน เราซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอ่ะขออนุญาตไปเบสสามสิบแล้วกันนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ เนาะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับมา เออสวย อ่ะโอเคนะครับไม้แรกก็มาซะแล้วนะครับทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับหยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก นะครับผมเออของแท้ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะครับดอกนี้โคตรสวยไม้สองเอาเรื่องจัดนะครับผมหวานเจี๊ยบไปไง อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตกดหยุดไปเลยนะครับผม เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับสวยจัดบอกเลย อ่ะเหลืออีกหกหมุนนะครับ โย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  อ่ะโอเค เต็มกาลาเบลนะครับกดหยุดไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากด้วยนะครับผมบอกเลยว่าค็อกเทลนะครับไม้นี้เด็ดจัดนะครับบอกเลยนะ อ่ะโอเคนะครับกดหยุดไปเลย หนึ่งหมื่น นะครับไม้นี้ หนึ่งหมื่น สวยครับเหลืออีกหนึ่งหมื่นสุดท้ายนะครับมาขอ สองหมื่น โอ้โห เกือบได้ฟรีซ้อน เกือบได้ฟรีซ้อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับสิบหมุนนะจบมาที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่ะโอเคไม่ต้องไปต่อนะครับเดี๋ยวมันจะดูดเอาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับ